วันนี้ครูหยาเป็นตากล้องนะคะ ให้แม่ลีเป็นคนมอบของขวัญให้คุณครู
แรง คิดอะไรก็ให้ได้ดังใจ
สาธุค่ะ
นะคะ
ธุค่ะ
แล้วก็ อยู่เลี้ยงหลานไปนานๆ สุขภาพจิตก็เข้มแข็ง สุขภาพกายก็แข็งแรง
นานอยู่ให้ดูสุขภาพแข็งแรง
ได้รบกับหลาน
ให้รบกับหลาน
มีกำลัง
ดีใจนะมีหลานให้รบ
ค่ะโอ้ยหนู
ค่ะสุขภาพแข็งแรงเหมือนกัน อยู่เป็นคู่กับแม่ลี
ค่ะ
และคิดอะไรก็ให้ได้ดังใจถูกเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีความสุข เที่ยวให้สนุก
ค่ะ ถ้าโควิดซาเนาะ
ถ้าโควิดซาก็ได้เดินทาง
ค่ะ
ถ้าไม่ซาก็อยู่อย่างนี้แหละ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่คิดถึง
ค่ะ
ค่ะ
กราบคุณครูค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้คุณยากับแม่ลี จะออกเดินทางนะคะ ไปไหนคะคุณแม่
ไปแจก ของที่ผู้กักตัวค่ะ
ก็เลยไปไหว้ คุณ
คุณครูค่ะ
เราวันนี้เป็นวันที่
สิบหก
สิบหก มกราคมนะคะ เป็นวันครู เราก็คิดถึงคุณครูของเรานะคะ ที่เคยพร่ำสอนมาตั้งแต่ชั้นประถมนะ ซึ่งเหลืออยู่ ไม่กี่ท่านนะคะ นี่ก็จะไปกราบท่านด้วย แต่ตอนนี้ก็เวลา สิบหกนาฬิกาแล้วนะคะ ไม่ทราบว่าจะไป กราบได้กี่ท่านนะคะ โปรดติดตามค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าบ้านคุณครูแล้วค่ะ เป็นคุณครูในดวงใจของลูกศิษย์หลายๆคนนะคะ อืมนะคะ
ไม่เจอคุณครูเลยค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้ครูยากับแม่ลีจะออกเดินทางอีกแล้วค่ะ
จะไปหาคุณครู พิชิตกับคุณครูพันนีค่ะ
เนื่องจากเมื่อวานนี้เราไปแล้วไม่เจอคุณครูเนาะ
ค่ะไปแล้วไม่เจอวันนี้
เราก็เลยจะไปอีก
ไปอีกค่ะไม่ท้อเลย
<laughs> เพราะว่าเรารักคุณครูเนาะ
ค่ะรักคุณครู
ตอนนี้คุณครูก็รำลึกถึงคุณครู
คุณครู
แค่นั้นเองสามคน
ที่เคยสอนมา
นั่นแหละแล้วมาสอน
สามสามสี่ท่าน
สอนป สี่
ปสี่ที่คุณครูไปลงก็หนูไปอยู่ปสี่
ไปสอนนี่สอนแทนครูใหญ่เพราะครูใหญ่ไม่ค่อยสบายบางที สอนแทน
เออมี
ครูประวัติ
เขาพ่อก็บรรจุไปกับครูประวัติสองคน
ประวัติสอนปสอง อืม
พอตอนมาต่อไปก็แม่ไป
พอขึ้นมาป ปีเดียวเขาให้เปิดปห้า
เออ
รุ่นพวกอ่ะเสียหัวอะไรเขาอยู่ป สี่เนาะตอน ตอนไปสอนแทนนั้นเซ็ง หัว รุ่น
จ้า
รุ่นพวกครูโซะ
โซเอโซ
โซะก่อนค่ะ
อริอริอริ
ไม่พวกพวกพวกนี้
พวกนี้จบก่อนปสี่ก่อนแล้วก็มาเรียน
พวกนี้จบก่อนนะไปไป ปห้า
สมพงษ์อลิ
สมพงษ์จบก่อนพวกนี้จบก่อน
ค่ะรุ่นพี่
อตุ
เข้ามาเรียน
นี่มารำลึกความหลัง
เออตุตุสอนอยู่ตุ
มารำลึกความหลัง
ตุสุขสวัสดิ์
แสดงว่าจบป สี่แล้วก็
นะวิภาวีนะคะวิภาวี
ใช่หรือเปล่า
อืม
สมัน เออ
สมันสนัน
สนันเขาจบก่อนเนาะพี่เป็นพี่
เป็นพี่ของสมัน
สมันป สี่เด็กหญิงสมัน
สนอง
สนองก็จบก่อนพวกนี้มาเรียนมาเรียนตรงตอนป
ผลแม่น
ห้าแล้วมาครับ
จบปสี่ก่อน
แต่ที่ที่สอนป
แล้วก็พักเขาไม่ได้มาเรียนต่อที่
สี่ก็
อืม
อ่าเอ้ย ลูกตะนวงเกี้ยง
นอกจากรำลึกถึงคุณครูแล้ว
อ่า
ยังรำลึกถึงนักเรียนด้วย
มะลิมะลิก่อนเนาะแล้วก็
จำนักเรียนได้
ค่ะ
มาบางบางอย่างก็พอจำยังได้
นี่บางคนเขาก็ไปอยู่
อืม
อยู่ตรงไหนต่อตรงไหนเขาก็ทักมาเนาะเรา
อืม
เราก็จำไม่ได้
อันนี้ช่วงอะไรนะอยู่ทางสีขอที่เป็นพยาบาลอะไร
ที่ ดวงใจ
ดวงใจเอี่ยมสะอาด
ค่ะ
อยู่บ้านตะพราม
ตะพรามค่ะ
ที่ที่จำได้จำได้ติดเนื้อติดตาจำได้จำไม่ลืมก็คือคนที่เขา
บางว่า ลูก
เขาเด่นเด่นน่ะ ไอ้ทอยอย่างนี้น่ะ
<laughs> ค่ะ
อืมไอ้ชื่นจิตสะอาด
อืม
อันนี้เด่น
แล้วรุ่นน้องอ่ะ
ไอ้เวท เวทสีดาหอมโอ๊ะ เวทอ่ะเวทศกพูด
ค่ะ บ้านภูมิโปน
สเด อ่ะเบน
เบนอักราว
อ่ะเบนอ่ะอากราว
แล้วคุณครูจำลูกศิษย์ได้เยอะ
เออ
<laughs>
เลย
อาเบนอาเบนนี่พ่อเขาชื่ออะไรฮะ
จำบ้านยานเอ้ย
จ้ะ
ครูทวิน
ครูทวินเจียตะเอา
เต อ่า หมออื่นตัวฉีดนำก็คำทมิงร้องยืมว่าอากราวหนาไปหรอเนี่ยกิจตะโนยอ่า
ไอ อากราวอากราว รุ่ง
รุงอ่า
รุ่งจะแก้กาย
ตือแตรตะแนวอ่ะไทเกิดโรงเรียนอ่ะ
แก้กาย
จ้า
เองนะตอนนี้ซีมคืออ้าวตื้อเหมือนเอา
นี่อาเบนอากราวบุญจงไอ้ขุนจง
คุณโจ
ขุนจงบางอากราวขุน
ตามโมสเรยยมตามพ้องมันเฮียน ยม
แล้วอะไรนะน้องน้องอาย้อยที่พ่อไล่มันตามคันนานะ
ใช่ใช่
อาถัง
เต้
ใช่
น้องถังนะ
ทอย
บัวลอง
เนี่ยบัวลองลูกของพี่นี่
เออ บัวลองใช่ไหมที่ไล่น่ะเออบัวลองแรงหารเด้ง
บัวลองแรงหาร น้อง
อืม
น้องน้องลำยอง
<laughs>
น้องลำยอง
หรือพี่บอก
น้องค่ะน้อง
น้อง น้องพี่ฟองสี
เสียชีวิตแล้วเราคนรอง
บอก
ค่ะ
บัวลองพี่ยนยังยกยัง
อ่ายก
อายกอ่ะยก
โอน
จ้ายก
อายก อายก
โอนตะ
ยอง
จ้า
เมนไหมนะอยู่กับโอนตะเมน
อ่ะค่ะ ค่ะ
โอนครูสุพอสุริ
ก็มีลูกหนึ่งคนก็
นี่มาทำงานอยู่นี่คนหนึ่งใช่ปะ
อันนี้คือหยก
สุเมธ
หยก อันนี้คือหยก
บอก
นี่
ไม่ใช่หยกเหรอ
ยกนี่บ้านเขาอยู่ตรง
อื
ยกเขาแต่งงานกับคนบ้านพังขะลูกก็เป็นพยาบาล
ม จ้าลูกเป็นพยาบาล
อันนี้เป็นหลานใช่ไหมหลานอายกบอก
ลูกของไม่รู้ลูกของไอ้คนตายแหละ
ลูก หลานหลานพอสมนึกนั่นแหละ เขาทำงานอยู่ศูนย์เนตรการเกษตร
อืม แต่เขามีเขามีน้องหลายคนอยู่ค่ะ
อีจำบ้านเขาทักเราเอง
อืม
เขาทักเราเรา
เขาก็เรียงลำดับอะไรไปเรียบร้อย
อืม
จำอะไรจำ
จำใครไม่ได้หรอกเพราะว่า
จำอาทอยบานที่สุดในโลกเลย
ทอยแขนเขาก็อันนี้ข้างหนึ่ง
ถอยโนโนทางไหนเนาะ
เพราะว่าเขาปั่นมะพร้าวแล้วมัน
จ้า
โนคำทำเจียมสมินสรก
เยี่ยม ตะกอยอด
กยอดโอ้
จ้า
ค่ะ
ตะกยอด
อันเล็ง เล็งคุณสิเล็งโพธิยา
ลาคุณครู
เล่งโพธิ
เล็งโพ
เสียชีวิตแล้วค่ะคุณเล
ยา
บอก
งค่ะ
ชื่นยังอยู่ใช่ไหมชื่นจิตสะอาด
ชื่นอยู่ค่ะ
ชื่นอยู่ค่ะ
เลงเขาติดเชื้อในกระแสเลือดเนาะ
เคย
เคยก็อยู่ค่ะ
เคยดวงดี
เคยก็อยู่
เคยดวงดี ใครคือคน
<laughs>
ถ้าเห็นหน้าก็คือจำได้แต่ว่า
บางอย่างมันก็เนาะมันไอเราไม่ได้คุ้นเคยมันก็ลืมนึก
อืม ค่ะ
วันนั้นวันนั้น
ชื่อไม่ออกบ้าง
อืม
ค่ะ
อะไรนะน้องน้องต้อยอ่ะ
ใคร
ชื่ออะไรนะ น้องต้อยต้อยศิลางามนะน้องสาวเขาชื่ออะไรนะ
เนี่ยไอ้กานิ
ชื่อ
อ้อย
กา
อ้อยใช่ไหมอ้อยศิลางาม
ไม่มี ไม่มีชื่ออ้อย
บอก มันสองปวนเนี่ยปวนปวนปวนแต่ต้อยนะ
ค่ะ จ้า
ชื่อเล่นเขาชื่ออึ๋น
อือเขาเป็นครูอยู่
จ้ะเขาทักมา
อ๋อ
อ๋อ
คุณครูจำหนูได้ไหม
ชื่อจริงเขาชื่อกานิกา
บอก
กานิ หรือเขาเปลี่ยนบ่เปลี่ยนเปลี่ยนจากอ้อยบ่ เป็น
อ้อยเตอเนี่ยอ้อยเขาทักมาอ้อยศิลา
จะ
อืม
งาม
เกษียณแล้วอะไรนะเสมียนวรมูลตรงนี้
เสียแล้ว
ปีหน้าค่ะ
บอก
ค่ะ เขาเกิดเดือนตุลาเขาเกิดพร้อมหนูแหละแต่ว่าเขาเกิดเดือนตุลา
เขาเขา เขาหยุดเต็กแล้วใช่ไหม เขาได้เขาได้กำไรอีกหนึ่งปี
<laughs> ค่ะ
ได้ต่ออีกหนึ่งปีค่ะ
เขาอีกหนึ่งปี
ราม
เดินรอบครอบอยู่ไหม
โดนก็อยู่ค่ะยังจงกร
โนตราเตียเก
โนเปียที่บอนเดอร์
ผมปวน ผมปวน
จ้ะ
โนเบียดปเตียเฮ
อบต
อยู่ใกล้บ้านจุฑาทิพย์ใช่ไหม
หยุด
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ถัดไปหน่อยหนึ่ง
เขาเป็นญาติกันไม่ใช่บอก
ญาติไอ้
ญาติกับแม่เขาบอก
ญาติกับไอ้นั้นนะ
สม
ไอ้สมไหม
ค่ะ
ไหม
เป็นญาติกันค่ะ
เออนามสกุลรอบคอบบอกที่สมแต่ก่อน
จ้ะ
อืม
ก็
จำมัน
ใช่นามสกุลรอบคอบเหมือนกันเนาะ
จำมันแต่ยายแต่ว่า
ก็เป็นลูกลูกพี่ลูกเป็นลูกพี่ลูกน้องกันค่ะ
โอ้
อืม
แต่หนุ่มเมียนบอจำบ้านแต่ครูใหญ่เมียนลังสนะประธาน ประตูนามสกุลว่าเรื่องเมียนโรค
ตัวเดียว
มาเยี่ยมคุณครูนะคะเนี่ย
กินสาม
คุณครูให้แกง
สามบ้าน
คุณครูก็แบ่งต้มปลาให้ด้วยนะคะเนี่ย
ปลาไปรับประทาน
แกงปลาใส่ยอดยออ่อน
โอ
พอดี้
โอ้
้
มะพร้าวตัวเอง
ยนะ
มัน
มีแต่
มันหมด
นี่ไปซื้อเขา
วัสดุใน
เออดู
ใน
กระปุกคอยไฟเลย
ในบ้านนะ เพราะว่าคุณครู
ยอดยอก็เดินเก็บเอาแถวนี้เอง
อืม
นะ
ตามมะพร้าวตัวเองเนื้อมันหนาพอดีมัน
อร่อยไม่อร่อยไม่รู้เด้อของคนเป็นโรคเพราะฉะนั้นไปเติมน้ำปลาเติม
อืม กลืนน้ำลายแล้วค่ะคุณครู
เติมน้ำปลาเติมอะไรอีกเด้อ
<laughs> น่าอร่อยจังเลยเนาะ
น่าอร่อยค่ะ
ตอนนี้กินบ้านนั้นสองบ้านนู้นบ้านนี้บ้าน
อืม
อืม
ติดกัน เขาแหละให้แกงว่าพี่แกงเด้อเออพี่แกงกับ
อืม
ปลานาเนาะ
แกง จ้ะ
ละ
ปลา
ปลาก็สูบสระเมื่อ
อ๋อ
ธรรมชาติ
วาน
ปลาธรรมชาติ
บ้านเต้
มีน้องเคยเอ้ยลูกเคยเขาก็ไปสู่เหมือนกันวันนี้เนี่ย
สูบก็มีจับไปเดิน
ไปสู่ก็ปลา
อ๋อ
สูบก็คนเยอะคนเยอะ
กินมันก็ พวกเขาไปช็อตไปอะไรนะ
ก็
อืม
พวก
บานเต
อ๋อ
ช็อต
กีกระทะบางไว้บางสีพังโอเนาะเออสีพังโอเขาแก่ขนาดไหนหกสิบแล้วก็ยังโออยู่
อืม
อืม
ก็ดีแล้วค่ะ พูดจา
เสมอต้นเสมอปลายค่ะ
ไพเราะ
กูนกีกระทะ
อืม
กูนกีบ้านปุปนสรมเนื้อเนาะที่ทำงานกสิกร
อืม
กระทะแม่ให้เราจะงานกี่เขาตอนนี้แม่แม่เกงยอดยออ่อนอร่อยนะ
อืม อืม
<laughs>
ฝีมือ
ตีกี
ฝีมือไม่ตก
ตีเคลียนค่ะ
อืม
ตัวเองก็ไม่เท่าไหร่ตกเรื่องเรื่องอย่างนี้
อืม
เรื่องกะทิกะทิ เอง คิดอะไรก็ให้ได้ดังใจ
สาธุค่ะ
นะคะ
ธุค่ะ
แล้วก็ อยู่เลี้ยงหลานไปนานๆสุขภาพจิตก็เข้มแข็งสุขภาพกายก็แข็งแรง
นานอยู่ดูสุขภาพแข็งแรง
ได้รบกับหลาน
ให้รบกับหลาน
มีกำลัง
ดีใจนะมีหลานให้รบ
ค่ะโอ้ยหนูร้อนค่ะ
<laughs>
ขอบคุณมากขอบคุณที่สุดเลยขอบคุณที่ยังเป็นคุณครู
ตอนยังไม่มีก็อยากมี
เหลืออยู่สองท่านค่ะคุณครูนอกนั้นท่านไปสวรรค์หมด
อ้าวแสบสับแช่นสูงสูง
ทวิน
อืม
อืม
ครูทวินคุณครู
อืม
แล้วนอกนั้นก็ครูอะไรนะ
ราตรี
คุณครูราตรีค่ะรักหนูมากให้หนูถือกระเป๋าแต่ท่านก็เสียชีวิต
ราตรี
เสียชีวิตแล้ว
ในขณะที่หนูยังยังอยู่นะหนูร้องไห้ โอ้ยร้องไห้เพราะว่าท่านให้หนู
อืม
ถือกระเป๋าค่ะไปไหนก็
บางราตรีบางราตรีอยู่ซานปนั้นป
ปสี่
ปสี่ครูก็อยู่
ต่อจากคุณครู
ครูก็อยู่แต่ปหนึ่งปสองปหนึ่งปสอง
ค่ะ ค่ะ
อืม
สอนแค่นั้นแหละกับสอนอะไรนะยุวกาอนุกาชาด
ค่ะ ไปไหนก็ให้ถือกระเป๋าให้ว่าเราก็คิดว่าเอ๊ะเราทำไมคุณครูชอบให้ถือกระเป๋าเปิดดูก็มี
ช่วงนั้นก็ดีเนาะเขาให้เปิดมันก็ทำให้เด็ก
ลิปสติก มี
ที่พลาด
ดูซิกับข้าวเยอะแยะแล้วคุณจะกินอะไรแกงก็มี
ที่จะเรียนต่อเนาะได้มาเรียนต่อ
ค่ะ
ปลาก็มี
สมพงษ์นี่จบสองปีผมมาไม่ได้เรียนต่อ
อายะ แม่ลีถ่ายให้ยาด้วยว่ะ
ค่ะ
ค่ะสุขภาพแข็งแรงเหมือนกันอยู่เป็นคู่กับแม่ลี
ค่ะ
และคิดอะไรก็ให้ได้ดังใจถูกหวยบ้างนะ
ขอบคุณค่ะ
ว่า
วันนี้น่าจะถูกไหมคะนะ
ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้มีความสุขเที่ยวให้สนุก
ค่ะ ถ้าโควิดซาเนาะ
ถ้าโควิดซาก็ได้เดินทาง
ค่ะ
ถ้าไม่ซาก็อยู่อย่างนี้แหละ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
ขอบคุณที่คิดถึง
ค่ะ
ค่ะ
กราบคุณครูค่ะ
ค่ะ
แข็งแรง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 
ก็ ให้หนูแบบเก่งเนาะแต่หนู ให้ให้เขียนมือขวาแต่หนูทำไม่เป็นเพราะซ้ายตลอดคุณครูก็บอกว่า อ่ะอย่างนั้นก็ได้มือซ้ายก็มือซ้าย
มือซ้ายพอไปถึงนั่นก็พี่ชายก็เขียนมือขวา